ยูเครนเตรียมตัวสู้กับการโจมตีของรัสเซีย โดยการเพิ่มขีดความสามารถในการปกป้องประเทศ ด้วยการต้องการเครื่องบินรบราฟาเอลจำนวนถึง 100 ลำจากฝรั่งเศส นี่เป็นข้อตกลงที่สำคัญและเป็นเหตุผลให้เราเห็นถึงความสำคัญของการเตรียมพร้อมในการรับมือกับความเสี่ยงทางการปฏิบัติการทางอากาศในปัจจุบัน ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมายูเครนได้รับการโจมตีจากรัสเซียอย่างต่อเนื่องที่มุ่งเป้าที่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานและรถไฟ ซึ่งก่อให้เกิดไฟฟ้าดับครั้งใหญ่และมีพลเรือนหลายสิบคนเสียชีวิต ดังนั้นการเตรียมพร้อมเครื่องบินรบที่มีความสามารถสูงเช่นราฟาเอลเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อปกป้องประเทศจากการโจมตีในอนาคต ยูเครนได้ลงนามในหนังสือแสดงเจตจำนงกับฝรั่งเศสเพื่อรับเครื่องบินราฟาเอล F4 จำนวนถึง 100 ลำรวมถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูง ซึ่งจะส่งมอบให้ยูเครนในภายใน1ทศวรรษหลังจากนี้การตกลงนี้ถือเป็นความเคลื่อนไหวครั้งประวัติศาสตร์ตามคำกล่าวของประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกีแห่งยูเครน แต่ที่น่าสนใจคือการตกลงนี้ได้รับความสนใจและความคิดเห็นแตกต่างจากกลุ่มสมาชิก EU 27 จากการที่ฝรั่งเศสวางแผนดึงดูดเงินทุนจากสหภาพยุโรปและใช้สินทรัพย์ของรัสเซียที่ถูกอายัดไว้ทำให้เกิดความเห็นแตกแยกในกลุ่มสมาชิก นี่คือข้อตกลงเชิงยุทธศาสตร์ที่จะคงอยู่เป็นเวลา 10 ปีเริ่มตั้งแต่ปีหน้า เซเลนสกีกล่าวในการแถลงข่าวร่วมกับประธานาธิบดีเอมมานูเอลมาครงของฝรั่งเศส ซึ่งยังเสนอข้อมูลว่ายูเครนจะได้รับระบบป้องกันภัยทางอากาศ 8 เครื่องและอาวุธยุทโธปกรณ์ขั้นสูงอื่นๆจากฝรั่งเศส นายมาครงกล่าวว่าเรากำลังวางแผนเกี่ยวกับราฟาเอล 100 ลำ ซึ่งจำนวนนี้มหาศาลและจำเป็นสำหรับการฟื้นฟูกองทัพยูเครน ซึ่งเป็นคำพูดที่แสดงถึงความรับผิดชอบและความตั้งใจในการช่วยเหลือยูเครนในการเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ยูเครนกำลังใช้เครื่องบินรบเมอรัชของฝรั่งเศสและ F-16 ที่ผลิตในสหรัฐเพื่อรับมือกับการโจมตีทางอากาศของรัสเซีย และเมื่อไม่นานมานี้ยังได้ตกลงเบื้องต้นที่จะขอรับเครื่องบินขับไล่ไกรเพิร์นจากสวีเดน นี่เป็นข้อตกลงที่สำคัญและมีผลกระทบต่อการปกป้องประเทศยูเครนในอนาคต ทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของการเตรียมพร้อมและวางแผนการปกป้องตนเองในสถานการณ์ที่สงวนไว้ในปัจจุบัน แต่ที่น่าสนใจคือการตกลงนี้ได้รับความสนใจและความคิดเห็นแตกต่างจากกลุ่มสมาชิก EU 27 จากการที่ฝรั่งเศสวางแผนดึงดูดเงินทุนจากสหภาพยุโรปและใช้สินทรัพย์ของรัสเซียที่ถูกอายัดไว้ทำให้เกิดความเห็นแตกแยกในกลุ่มสมาชิกคุณคิดว่าการตกลงนี้จะมีผลกระทบต่อยูเครนอย่างไร คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการตกลงนี้ ชมชีวิตของคุณเพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติมที่ https://www.thairath.co.th/news/foreign